และช่วงนี้นะคะเรายังคงคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโรคเลือดนะคะแต่ว่าเป็นโรคเลือดจางหรือว่าทาลัสซีเมียเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะแต่ละปีเราก็พบว่าคนไทยเป็นโรคนี้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะทางกลุ่มภาคอีสานเป็นโรคนี้มากถึง 40% คุณหมอคะทำไมภาคอีสานถึงเป็นมากถึง 40% นะคะ
คือโรคเลือดทาลัสซีเมียเป็นโรคเลือดที่เกิดจากพันธุกรรมผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอว่าในกลุ่มคนก็จะต้องมีการแต่งงานกันนะครับ แล้วก็จะถ่ายทอดกันไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากลุ่มไหน มียีนผิดปกติตัวนี้อยู่เนี่ยเขาก็จะย่อมถ่ายทอดต่อกันไป
ค่ะ
แล้วทำให้ปริมาณของการถ่ายทอดนั้นมันก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มภาคอีสานเองเนี่ยก็จะมีทาลัสซีเมียที่เรียกว่าเป็น trait เนี่ยมีมากถึง 40% เลยก็ได้นะครับ
อืม
ส่วนที่ป่วยที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเลยเนี่ยก็จะมีประมาณ1ใน100ก็ถือว่าเยอะนะครับประมาณ
ค่ะ
1% ครับ
ค่ะให้คุณหมออธิบายลักษณะของโรคนี้ทำไมทาลัสซีเมียถึงเป็นโรคโลหิตจาง
ครับทาลัสซีเมียก็คือชื่อของโรคนะครับ และอาการของโรคหรือว่าสาเหตุหรือว่าข้างในว่ามันคืออะไรเนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าในเม็ดเลือดเราเนี่ยนะฮะจะมีอวัยวะองค์ประกอบที่ทำหน้าที่ นำพาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
ค่ะ
เรียกว่าฮีโมโกลบินนะครับทีนี้ก็คือในคนปกติเนี่ยจะมีเม็ดเลือดอยู่ แล้วก็มีฮีโมโกลบินอยู่ข้างใน
ค่ะ
เวลาเม็ดเลือดผ่านไปนะฮะเม็ดเลือดก็จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปทางปอด แล้วก็ดึงเอาออกซิเจนจากปอดนะครับ มาแปะไว้ที่ฮีโมโกลบิน
ค่ะ
จากนั้นก็นำเลือดส่งไปทั่วตัว แล้วพอถึงจุดของอวัยวะที่ต้องการก็ปลดปล่อยฮีโมโกลบินนั้นก็จะปลดปล่อยออกซิเจนออกไป แล้วก็รับเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามา แล้วก็ส่งต่อไป
ค่ะ
ไหลไปเข้าไปในปอดไปฟอกอีกทีหนึ่งนี่คือกลไกของมนุษย์ธรรมดาโดยทั่วไปนะครับ
อืม
ผู้ป่วยทาลัสซีเมียนั้นโครงสร้างที่อยู่ในเม็ดเลือดที่เรียกว่าฮีโมโกลบินนั้นสูญเสียไป
ไม่มีเลยเหรอคะ
มีครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้ ก็คือว่าไม่สามารถที่จะนำออกซิเจนไปได้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะ ที่เรียกว่าโลหิตจาง
ค่ะ
โลหิตจางนั้นมี2สาเหตุนะครับ สาเหตุแรกก็คือว่าปริมาณฮีโมโกลบินมีน้อย สาเหตุที่2ก็คือว่าตัวฮีโมโกลบินเองเนี่ยมีความผิดปกติ
คุณหมอโรคนี้ทำไมคนหนุ่มสาวต้องระมัดระวังก่อนที่จะแต่งงานก่อนที่จะมีลูกด้วย
คือมันมีฮีโมโกลบินอยู่บางอย่างที่มีอันตรายนะฮะบางชนิดเนี่ยถึงกับว่าทำให้เกิดการเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์ไม่สามารถจะเกิดออกมาลืมตาดูโลกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตรวจเช็คก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในคนที่จะแต่งงานก็ควรจะเช็คด้วยเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีอัตราทาลัสซีเมียสูงนะครับ ซึ่งทาลัสซีเมียก็จะแบ่งเป็นหลายๆประเภทด้วยกันอย่างฮีโมโกลบินผิดปกติอย่างที่พูดไปตอนต้นก็อย่างเช่นฮีโมโกลบิน
สูง ค่ะ
E นะพบในไทยมากฮีโมโกลบินไทยหรือว่าฮีโมโกลบินคอนสแตนต์สปริงนี่ก็พบมากนะครับอย่างอื่นก็มีอย่างเช่นฮีโมโกลบินตากฮีโมโกลบินอนันทราชนะฮีโมโกลบินศิริราชอะไรต่างๆอันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ เขามีชื่อเรียก
ชื่อฮีโมโกลบินที่ผิดปกติและเฉพาะของคนไทยนะครับแล้วก็แพทย์ไทยเป็นคนค้นพบว่ามันไม่เคยมีการรายงานมาก่อนปัจจุบันนี้เป็นพันแล้วนะฮะ
เรียกเฉพาะ อืม ค่ะ อ๋อ
ฮีโมโกลบินที่หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่มันทำงานไม่ได้ นะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เรียกว่าอัลฟาทาลัสซีเมียกับเบต้าทาลัสซีเมียก็คือเป็นลักษณะของการสร้างออกมาที่มันมีน้อย
ค่ะ ค่ะ
ฮีโมโกลบินมันไม่พอใช้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะโรคซีด
โรคซีด
ซึ่ง ในกลุ่มก็จะมีแบบชนิดที่เรียกว่าเป็นทาลัสซีเมียเต็มรูปแบบกับทาลัสซีเมีย
อืม
trait หรือว่าเป็นแบบแฝง
ค่ะ
คนที่เป็นเต็มรูปแบบเนี่ยใบหน้าเขาจะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ
โครงสร้างใบหน้าใช่ไหมคะ
โครงสร้างใบหน้าจะเปลี่ยนไปด้วยแต่ถ้าเป็นแบบแฝงเนี่ยเราจะโครงสร้างใบหน้าจะยังไม่เปลี่ยน
ค่ะ
ก็ดูไม่ออกนะครับต้องจากการเจาะเลือดหรือก็ทำการตรวจทางด้าน ลักษณะของฮีโมโกลบินดูถึงจะดูออกนะครับ
ค่ะ ฟังดูเป็นโรคพันธุกรรมแล้วก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงไปถึงลูกด้วยนะคะ
ครับ
มีวิธีการรักษาอะไรบ้างไหมที่ทำให้หายจากการเป็นโรคนี้
ตอนนี้ที่ศิริราชเองก็มีการรักษาแต่ว่าต้องเป็นที่เด็กหน่อยนะครับเนื่องจากใช้เลือดของสายสะดือของเด็กคนอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเพราะฉะนั้นพอโตอายุมากแล้วเนี่ยตรงนั้นเลือดจะไม่พอที่จะไปเปลี่ยนไขกระดูกนะครับนี่ก็มีความพยายามรักษาแล้วโดยการใช้สเต็มเซลล์นะที่ศิริราชก็มีการใช้สเต็มเซลล์ของ
อืม ค่ะ
ทารกอีกคนหนึ่งนะครับเข้ามาให้ในทารกที่เป็นทาลัสซีเมีย
ค่ะ
ในเด็กที่เป็นทาลัสซีเมียนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าทาลัสซีเมียเองเนี่ยเอาชนะได้เหมือนกันนะครับโดยต้องใช้ตัวสเต็มเซลล์เข้ามานะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็วิธีการรักษาแบบ การแพทย์บูรณาการที่คุณหมอทั้งศึกษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มารักษาคนไข้ที่คลินิกด้วยเนี่ยใช้วิธีไหนร่วมกันคะ
คือหลักการที่เด่นชัดสุดนะครับคือทำอย่างไรถึงจะยืดอายุเม็ดเลือดให้นานที่สุดนะครับนั่นคือข้อที่1ข้อที่2คือทำอย่างไรจึงจะสร้าง
ค่ะ
เม็ดเลือดนะครับพร้อมทั้งฮีโมโกลบิน
ค่ะ
ให้มีปริมาณมากขึ้นซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับ1ไขกระดูก
ค่ะ
2ม้าม 3 ตัวเม็ดเลือดเอง
ค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งอาหารเสริมนะฮะสารอาหารที่เป็นสารต้าน สารอาหารที่ช่วยขับธาตุเหล็กออกจากตัวต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรียกว่าทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
ไม่ต้องไปพึ่งพาการให้เลือด โดยเฉพาะยิ่งในผู้ป่วยที่เป็นทาลัสซีเมียเต็มรูปแบบนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งจะต้องให้เลือดบ่อยๆ หรือ เกิดการภาวะปัญหาโรคอื่นตามมาโรคแทรกตามมา
ค่ะ
ก็จะหลีกเลี่ยงการให้เลือด
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะสร้างเลือดเอง แล้วให้เลือดที่สร้างมีอายุยืนขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็คือหลักการ
ให้คุณหมอให้คำแนะนำช่วงท้ายได้ไหมคะเราจะป้องกันตัวเองอย่างไรที่จะไม่เป็นโรคนี้ทำได้ไหมคะ
ป้องกันไม่ได้ครับ แต่ว่า ถ้าเรามียีนทาลัสซีเมีย trait แต่ว่าคู่ครองของเราไม่มี
ค่ะ
อย่างมากที่สุดลูกก็จะเป็นแค่พาหะนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามียีนด้วย แล้วก็คู่ครองมีด้วยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถ่ายทอดไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของว่าเราเป็นการป้องกัน ลูกที่จะเกิดออกมามากกว่านะครับ
นะคะด้วยการตรวจเช็คแล้วโรคนี้หลายคนบอกว่าเป็นโรคกรรม นะคะคุณหมอวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอเป็นอย่างยิ่งนะคะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของระบบหลอดเลือดโรคเลือดนะคะแล้วก็โรคทาลัสซีเมียด้วยขอบพระคุณคุณหมอฉัตรชัยศรีบัณฑิตค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ